ระวังด้วยนะพ่อ หมอนั่นน่ะมันขโมยความสามารถคนอื่น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เจอสองรุมหนึ่งหนักเหมือนกันแฮะ
ตอน ปิดฉากการต่อสู้ เบื้องหลัง เนตรสีเพลิง
มันเอามีดบาดเข้าเนื้อฉันได้แสดงว่ามีดมันก็ไม่เบา ดูจากดีไซน์แล้วคงเป็นมีดเบนซ์ขนาดกลางรูปร่างแบบนั้น อาบยาพิษเหรอ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรงั้นเหรอ ยานั่นปริมาณแค่ 0.1 มิลลิกรัม แต่ก็ทำให้ปลาวาฬเป็นอัมพาตได้
ขโมยเน้นคนอื่นได้เหรอ เป็นสายพิเศษสินะถ้าขโมยมาใช้ได้ตามใจชอบถือว่าน่ากลัวเชียวละ แต่ก็ต้องแลกกับความเสี่ยงตอนที่ขโมยไม่งั้นคงแย่งความสามารถได้ไม่คุ้ม ต้องเคลียร์เงื่อนไข4หรือ5ข้อก่อนที่จะขโมยความสามารถมาได้
ถูกเพลงแล้วแกนี่ไม่เบาจริงๆ
จะสู้กับเราสองคนไปพลางและเคลียร์เงื่อนไขไปพลางมันไม่ใช่เรื่องง่าย นั่นก็คือนายไม่สามารถขโมยความสามารถของเราในระหว่างต่อสู้ได้ ถึงได้ใช้มีดอาบยาพิษนั่นจู่โจมยังไง
พูดอีกก็ถูกอีกงั้นก็ช่วยไม่ได้
เสี่ยวเวอร์ คุ้มกันให้ด้วย ถ้าพอหยุดการเคลื่อนไหวมันได้ถึงต้องพลอยโดนไปด้วยก็ช่างฆ่ามันเลย
โอเค
สายแปรสภาพ เล่นด้วยยาก คงเป็นหนึ่งในความสามารถที่ขโมยมาถ้ามองลักษณะไม่ออกจะลงมือมั่วซั่วก็ไม่ได้ พวกใช้เน้นทั่วไปอาจจะคิดแบบนี้ เห็นจะว่ามันต้องการถ่วงเวลา เฮ้ย เฮ้ย เราอ่านออกแล้วความสามารถของมันคือผนึกความสามารถคนอื่นไว้ในหนังสือแล้วก็ดึงออกมาใช้ได้ตามใจชอบ ดูจากที่มันพยายามเข้ามาประชิดเราคงเป็นพลังที่สามารถป้องกันตอบโต้สิ่งที่เข้ามาระยะไกลได้แต่ถ้าสู้กันระยะไกลมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวและหลังจากนั้น คอยหาช่องโหว่จัดการมัน
นี่ตาแก่คนนี้น่ากลัวมาก คงจับเป็นไม่ได้ซะแล้ว
แต่จะว่าไป มันก็ร้ายกาจทีเดียว ขนาดหลบการโจมตีของพ่อได้ แต่ก็ยังไม่เผลอตัวให้เราสักนิดเนี่ย ที่สำคัญพลังที่แอบแฝงอยู่ ลึกล้ำจนยังไม่ถึงถ้าไม่ยอมเสี่ยงตายเพื่อจะหยุดมันให้ได้ ก็ไม่มีทางจัดการมันได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ละฆ่ามันเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ชั้นล่างแรงระเบิดมหาศาลเลย
ทนไม่ไหวแล้วถอยไป
ฉันจะไปดูด้วยตาของฉันเอง
ท่านทั้งหลายใจเย็นๆก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้เราติดต่อศิษย์ผู้เฒ่าไปได้แล้วเป็นการถ่ายทอดสดจะคุยกับพวกท่านโดยตรงก็ได้กรุณาไปที่ห้องประมูลกันก่อนเถอะครับ
สวัสดีทุกคนสบายดีไหมต้องขอโทษที่ไม่ได้ติดต่อมาเสียตั้งแต่เนิ่นๆเหตุการณ์คงจะวุ่นวายกันมากสินะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วเรากำจัดหัวหน้าพวกมันได้แล้ว
โอ้เยี่ยมเลย
โอ้เยี่ยมเลย
อีกสักพักคงกวาดล้างพวกที่เหลือหมด ปล่อยให้พวกมืออาชีพจัดการพวกนายสนุกกับการประมูลต่อก็แล้วกัน
ท่านทั้งหลายได้ยินแล้วใช่ไหมครับ คืนนี้ศิษย์ผู้เฒ่าจะขอร่วมดูการประมูลเป็นกรณีพิเศษเชิญซื้อขายกันให้เต็มที่เลยครับ
อิลูมิเหรอ
แล้วนายจ้างผมล่ะ
อยู่นี่แล้ว
อ้าวตอนนี้ยังสู้กันอยู่เหรอ เขายังรอดอยู่หรือเปล่าอะ ลงออกไปทีฝากบอกเขาด้วย ศิษย์ผู้เฒ่าน่ะถูกเก็บหมดแล้ว ช่วยเอาเงินเข้าบัญชีตามสัญญาได้เลยนะ
โอ้ย เกือบไปเกือบไป วุดวิดจะไม่รอดทั้งคู่
แล้วจะไม่ฆ่าผมเหรอ
นายจ้างของฉันคือศิษย์ผู้เฒ่านะ ในเมื่อนายจ้างตายไปแล้วนายก็ไม่ใช่เป้าหมายของเราแล้วล่ะนะ
เหรอ น่าแปลกแฮะโอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะ
นายนะเข้าใจผิดคิดว่าฉันหลงไหลการฆ่าคนนักละสิใช่ไหมล่ะนี่มันธุรกิจ ฉันไม่ยอมเหนื่อยฟรีตายฟรีหรอกนะจะบอกให้
ขอถามอะไรอย่างได้ไหม ถ้าสู้กันตัวตัว ผมกับคุณน่ะใครจะเป็นฝ่ายชนะ
<laughs> ฉันก็คงชนะแบบเฉียดฉิวนะ แต่ถ้านายคิดอยากจะฆ่าฉันจริงๆแล้วก็มันก็อีกเรื่องหนึ่ง นายเนี่ยมันกวนโอ้ยจริงๆ
รู้ทันจริงๆแฮะ เฮ้ย ไม่ไหว แบบนี้จะขโมยพลังได้ยังไง
เออ งั้นไปรอที่โรงพยาบาลแอลกันแล้วกันนะกำลังจะพาบอสย้ายไปจากที่นี่
ระหว่างทางที่ไปจะปลอดภัยแน่นะ
ถ้ามันจะเล่นงานรถพยาบาลก็คงจัดการตั้งแต่ขามาแล้วล่ะครับ ออกไปตอนนี้ไม่ต้องเสี่ยงโดนลูกกระสุนด้วย
นี่ฉันเองนะ ห้ามโจมตีรถพยาบาลนะ ที่เหลือให้ทำตามแผน
ขออภัยที่ให้รอนะครับ และบัดนี้เราจะขอเปิดงานประมูลเลยนะครับ และสินค้าชิ้นแรกในวันนี้ก็คือ
ใจหายใจคว่ำจริงๆ เอาละพวกผู้บริหารไม่มีใครเป็นอะไรก็ถือว่าทำได้เยี่ยมแล้ว อ๋อขอบใจมากนะ ฮะฮะ
และชิ้นต่อไปนี้นะครับดาบประหารทองคำบริสุทธิ์จากคลังสมบัติประเทศอยู่ครับ
โอ้โห
เอาละครับ เริ่มได้
30 ล้าน
50 ล้าน
ครับ50 ล้านอีกครั้งนะครับตามมาด้วยเครื่องดินเผาของราชวงศ์รายในตำนานครับ
ไหลายเมฆใบนี้ใช่ไหมอ่ะช่วยก๊อปปี้ให้หน่อยนะ
ถ้างั้นเราจะเริ่มจากราคา100 ล้านนะครับ
เงียบ
การประมูลเริ่มแล้วเหรอ
ใช่เห็นเขาว่าหัวหน้าพวกโจรโดนฆ่าตายนะ
ทีนี้ก็เหลือแต่พวกลูกน้องสินะ
พวกมืออาชีพนี่คนละชั้นจริงๆ
<laughs> ตอนที่พวกไร้น้ำยาอย่างแกมัววุ่นวายเจ้าพวกโซดิกมันจัดการเรียบร้อยไปแล้ว พวกแกก็หมดประโยชน์แล้วกลับไปโรงพยาบาลหรือว่าโรงแรมซะเลยดีไหมล่ะฮะ เจ้านายแกแล้วคงจะผิดหวังนะที่ทำคะแนนประจบยังไม่ได้อย่างที่หวังอีก โอ้ยโอ้ยฟันฉันฟัน ปากไม่ดีทำให้ฟันหัก
หมอเนี่ยเหรอหัวหน้า
ยังเด็กอยู่เลยนี่นะ
เฮ้ยจับดีๆอย่าทำส่วนหัวมันบอบช้ำจะเอาหัวมันไปประจานในเน็ตนะ
งั้นเหรองั้นรีบไปเลย เห็นก็ว่าเจอศพผู้ที่เหลือด้วยนะ
ทางนี้ก็มีด้วยนะ
ทั้งหมด5 คนล่ะ
ค้นประวัติพวกมันซะ ตรวจ DNA รูปฟันลายนิ้วมือส่วนใต้คอแยกชิ้นส่วนยังไงก็ได้ถ้าคนที่มาได้พ่อแม่ญาติพี่น้องร่วมแม้แต่แฟนมันก็ฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือ เอาละครับทุกท่านครับรายการสุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวทุกท่าน จะได้ชมสินค้าชิ้นสุดท้ายหนึ่งในเจ็ดสีที่งดงามที่สุดในโลกนี่แหละครับเนตรสีเพลิงครับ ตั้งแต่เผ่าคู่สิ้นเผ่าพันธุ์ไปก็มีเหลือแค่36คู่นะครับคู่นี้เปล่งสีแดงฉานที่สุดในหมู่เนตรสีเพลิงด้วยกันเราจะเริ่มจาก100 ล้าน
ขออภัยนะครับ ผมคาดการผิดไปหน่อย หัวหน้าแมงมุมถูกฆ่าตายแล้วการประมูลก็ดำเนินไปด้วยดีครับ
อะไรนะ
และตอนนี้กำลังประมูลสินค้าชิ้นสุดท้ายกันอยู่จะเข้าร่วมไหมครับ
แน่นอนยังไงก็ประมูลมาให้ได้
เพดานประมูลเหรอครับ
ไม่มีเท่าไรก็เท่ากันประมูลมาให้ได้
ตกลงครับ
300 ล้านแล้วล่ะครับเอาละครับจะมีใครตามมาอีกไหมครับ
350 ล้าน
351 ล้าน5 แสน
355 ล้าน
370 ล้าน
371
500 ล้าน
จะอุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ทุ่มทุนเป็น500 ล้านแล้วครับอาจจะมีใครตามไหมครับ
ลูกเศรษฐีที่ไหน
พันล้านเลยฟันหักพูดไม่ชัดพันล้านพันล้านใครอะ
ใส่ ให้เยอะ
ใคร โอ้โห
2,900 ล้านเหรอ
ครับเจ้าหัวล้านที่มันชกหน้าท่านน่ะมันเข้ามาตอนหลังนะครับท่าน
เซนจิเหรอ ต้องจ่ายเกินกว่าที่คาดไว้เพราะไอ้หมูขี้อิจฉานั่น แต่ก็ช่างเถอะ ถ้าคำทำนายของนายออไม่ผิดพลาดอีกเดี๋ยวก็ต้องทำเงินคืนมาได้ ไม่มีปัญหานายทำได้ดีมากนะ นี่เป็นแค่เงินเริ่มลงทุนเพื่อไต่เต้าสู่เบื้องบน ขอแค่มีเขาอยู่เรื่องเงินทองจะทิ้งขว้างยังไงก็ได้ ลูกก็คือไพ่ตายของพ่อ จากนี้และตลอดไป
นี่แกคิดจะกลับไปได้หน้าตาเฉยอย่างนั้นเหรอหยุดนะ
ถอยไป
จะมากไปแล้วมั้ง
อย่าดีกว่านะ ตอนนี้ฉันกำลังอารมณ์ดีนะ อย่ามาขวางทาง
คุราปิก้า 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 ฉันกับคิรัวน่ะเจอพวกโจรมายาแล้ว
ถึงนายไม่คิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนหรือฝีมือทัดเทียมกับนาย
พวกมันคนหนึ่ง ร้องไห้ต่อหน้าฉันด้วยนะ ตอนที่ฉันเห็นมัน ฉันรู้สึกหงุดหงิดมากเลย พวกเราน่ะก็อยากกำจัดพวกมันเหมือนกัน
มันไม่จำเป็นแล้วล่ะก่อน พวกแมงมุมตายแล้ว เป้าหมายของฉันด้วย จะรอที่สวนดีลอตเหรอ ก่อน คิรัว
แม่คุราปิก้า
อืม ก่อน
ดีใจด้วยนะ พวกแมงมุมตายแล้ว ในที่สุดก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำสักทีอะ ต้องรีบหาให้เจอแล้วล่ะ ตาของเพื่อนนายอะ และถ้าหากว่ามีอะไรให้เราช่วยนะ
อืม
แกล้งอะ ให้เอาดิเอาเลย นี่ นี่แน่ชอบแกล้งดินะ
เออ
เอาสิเอาสิเอามา
ใครเอ่ย
เลโอลิโอ
ฮะ
อืม
ฉันมารอนานแล้ว
อ๋อ
เอา
นี่แน่
ทำบ้าอะไรของพวกนายเนี่ยโอ้อุตส่าห์เก๊กตั้งนานโอ้โหเก๊กแทบแย่หมดกัน
<laughs>
ปิดเครื่องซะแล้วเหรอ น่าเสียดาย